ได้วิดีโอ
กำลังให้อาหารน้องปลาคราฟค่ะ โอ้ยสุดยอดมาก กระโปรงเปิดดัก
ได้ยินเสียงจัง
น้องโตเร็วมาก น้องโตเร็วมาก เอามาตัวเล็กๆเอง ตอนนี้ตัวโตขึ้นเยอะเลย น้องกินเก่งมากค่ะ ดูสิคะ น้องส้ม น้องแดง น้องเหลือง น้องดำ น้องเจ็ดสีเลย มีเยอะเลย มีเยอะเลย ดูน้องแย่งกันกิน น้องแย่งกันกิน เด็กน้อยเอามาให้เยอะแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็มาให้อาหารปลาตั้งแต่เช้าๆเลย เด็กมาเต็มเลย เพื่อมาให้อาหารน้องปลาครับ แต่นางก็ยังกินเก่งเหมือนเดิมดูสิคะ มีแต่ตัวกินเก่งๆเลย อยากได้กันไหม เดี๋ยวมีขายอยู่นะ <laughs> ให้น้องโตกว่านี้ก่อน เยอะๆเลย บางตัวก็อิ่มแล้วหนุนไม่สนใจเลย ดูสิ ตัวไหนที่ยังไม่อิ่มก็จะกินเก่ง ติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอ้ย ลายตาตาลาย <laughs> แต่มันจะสวยสวยน่ารักดี เดี๋ยว